มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด อู้
น่า
ไปดูแมวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากาแฟ ล็อกรถยาง วันนี้ขนมพามาเที่ยวอะไรนะใส่หมวกที่นี่ นี่นี่ดูตรงนี้ก่อน แมว แมวเหมียว
แม่เหมียว
แมวเหมียว
แม่บุ๋มแม่เหมียว
แมวเหมียว แมวเหมียว นี่ เอาแม่บุ๋มไปเป็นคนหนึ่ง เอาไปคนหนึ่ง
เหมียว เหมียว เหมียว
วันนี้พามาดูแมวเหมียวนะคะนี่ไงเห็นไหม นี่ เหมียวนอนอยู่ เหมียวป่วยปะเนี่ยทำไมตัวมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เอ๊ะ
นี่นี่นอนอยู่นี่ไง ไม่ต้องหยอกมันนะ เห็นไหมเหมียว เหมียว เหมียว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 
แมวหาย
แมวหาย นี่เห็นไหมสวยไหม นู่นในกรงนู่น อันนี้วิเชียรมาศ เหมียววิเชียรมาศ อันนี้เหมียวสุภลักษณ์ เหมียวอึเหม็นจังเลย
แมวหาย
เหมียวเหม็นจังเลย ไปเดินไปเดินนู้น
อืม
แมวเหมียวอึเหม็นเหม็น
อืม
ไปแล้วเนาะ ไม่ไหว
อืม อืม
นี่แมว อืม
อืม อืม
ไปกินกาแฟดีกว่า ดูต่ายดีกว่าลูก ดูกระต่ายดีกว่า นู่น ต่าย นู่นมีกระต่ายด้วย นี่ตัวอะไร ตัวนี้เหมียวสุภลักษณ์ อันนี้เหมียวสีสวาท อันนี้เหมียววิเชียรมาศโกนจาและก็ขาวมณี ค่ะ น้องมาดูนี่ดีกว่า นี่
ให้ลูกให้ลูกกระต่าย
ลูกกระต่ายด้วย
ให้ลูกกระต่าย
กระต่ายใช่ไหม
ให้ลูกกระต่าย
นี่ถ่ายละถ่ายแล้ว เอาดับไปละ ไป ไปกินที่ไหนอ่ะ ไปอุ้ยหมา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 ไม่มานะ
ชิว
ชิว
มาไปนะ
เออหมาไปนะ ไป ยิ้มหวาน